เจริญธรรม ญาติธรรมญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็จะ ได้ นำเอา วิธีการหรือว่าหลักการ แห่งการแผ่เมตตาที่ได้ผลดี คือให้เราเกิดความสุขความสงบใจ ได้อย่างรวดเร็ว และการแผ่เมตตานั้น จะมีอานิสงส์ มากมายถึง11อย่างด้วยกัน เช่น สงบใจได้อย่างรวดเร็วจิตใจเป็นสมาธิได้อย่างรวดเร็ว หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันร้ายเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนมนุษย์เป็นที่รักใคร่ของ เราอมนุษย์ และ พิษต่างๆไม่สามารถที่จะก้ำกายได้ ไม่ว่าจะเป็นพิษสัตว์ ร้ายหรือว่าเป็นยาพิษ ก็ตาม นะ วิธีการก็คือ ให้เรามีสติ อยู่กับลมหายใจเข้ามีสติอยู่กับลมหายใจออก เมื่อเราหายใจเข้า ให้เรานึกว่าเข้า เมื่อเราหายใจออกให้เราแผ่เมตตาไปหนึ่งวรรค เมื่อเราหายใจเข้าให้นึกว่าเข้าทุกครั้งที่หายใจเข้า เมื่อเราหายใจออก ให้เราแผ่เมตตาไปหนึ่งวรรค เช่น สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน ให้รอดพ้นจากทุกภัย และภยันอันตรายทั้งปวงเถิด นะเมตตา โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ สุขเถิดสัตว์โลกทั้งมวล ดังนี้เป็นต้น เราก็จะ มีสติ อยู่กับลมหายใจเข้าของเราอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้า และ ลมหายใจออกของเราเราก็ภาวนา แผ่เมตตาไปตามปกติ วิธีนี้สามารถใช้กับการท่องบทสวดมนต์ บทใดๆก็ได้ พระอาจารย์ใช้ ในการสวดพระปาฏิโมกข์ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน ก็จะทำให้จิตของเรานั้นไม่ฟุ้งซ่านออกไปที่อื่น ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรแวบเข้ามาบ้างเราก็รู้เท่าทัน และ เราจะไม่คิดถึงเวลาที่ล่วงหน้าเรียกว่าไม่เร่งเวลา มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า สวดมนต์ไปแบบสบายๆเดี๋ยวก็หมดเวลาเดี๋ยวก็จบบทไปแล้ว ดังนี้ มันก็จะทำให้เราเกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาแล้วเกิดพารานุภาพ อานุภาพแห่ง บทสวดนั้นๆนะเช่นอานุภาพแห่งการแผ่เมตตาก็จะเกิดพลังงานเกิด energy ขึ้นมา เกิดโมเมนตัมขึ้นมาก็จะมี อานุภาพ11อย่างด้วยกัน นะถ้าเราท่องคาถาสวดมนต์หรือว่าปลุกเสกพระหรือว่าวัตถุมงคลเราก็จะ มี อานุภาพมีพลานุภาพเกิดขึ้น มันก็จะทำให้เรานั้น เกิด พลังงานขึ้นมาพลังงานตัวนี้เราจะไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้อย่างมากมาย เมื่อมันเกิดพลังงานหรือเกิดพลังจิตแล้วเนี่ย พลังจิตแห่งการแผ่เมตตาเนี่ย มันเป็น พลังจิตที่เป็นออร่าที่ดีเป็นออร่าที่เป็นบวกที่เป็น ความเมตตา นะมันจะไปกำจัด พวกขยะในสมองเช่นความอาฆาตพยาบาทให้หมดสิ้นไปได้ หรือไม่งั้นก็ระงับไปได้ในระยะหนึ่งระยะหนึ่งก็ยังดี มันจะทำให้เราเกิดความสุข ในจิตใจความสงบร่มเย็นในจิตใจของเรานะให้เราทั้งหลายลองเอาไปปฏิบัติดูทุกค่ำเช้านะแล้วเราจะพบกับความสุขณภายในของเรา นะ ลองดูให้เกิดประโยชน์ถ้าเรามีสติเราจะประสบความสุขสงบเย็น ใน ทุกๆเวลาในทุกๆอิริยาบถของเรา นะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบกับความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกประการ ขอถวายความเคารพ แด่ท่านพระครู ภัทรธรรมาภิรมย์เจ้าณตำบลโคกสะอาดสิริพัทโท ที่ท่าน ให้เกียรติรับชมรับฟังการบรรยายธรรมของกระผม ในเช้าวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรมตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเถิด